สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูจิ๊บเช่นเคย เรายังอยู่ในหน่วยที่ 12 นะคะ เรื่องแสนสนุกกับมาตราตัวสะกด วันนี้ก็อยู่ในเรื่องแม่กมสุขสมใจค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ แม่กมเป็นพยัญชนะที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด อ่านออกเสียงว่ามอ มาฝึกอ่านคำมาตราตัวสะกดแม่กมกันค่ะ คำที่หนึ่งอ่านว่า ถาม อีกรอบนะคะ ถาม สะกดตามครูจิ๊บเลยค่ะ ถออามอถาม คำว่าถามมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ ใช่แล้วค่ะ มอม้ามีตัวสะกดนะคะ ก็อยู่ในมาตราแม่กมค่ะ เก่งมากๆเลย ไปดูคำต่อไปกันเลยค่ะ คำที่สอง ชาม ชาม อ่านว่า ชออามอชาม คำที่สาม กระดุม กระดุม อ่านว่า กรออะกะ ดออุมอดุม กระดุม คำที่สี่ ยิ้ม ยิ้ม อ่านว่า ยออิมอยิม ยิมไม้โทยิ้ม อีกรอบนะคะ ยออิมอยิม ยิมไม้โทยิ้ม มะยม อ่านว่า มออะมะ ยอโอมอยม มะยม ผม อ่านว่า ผอโอมอผม อีกรอบนะคะ ผม อ่านว่า ผอโอมอผม เข็ม อ่านว่า ขอเอะมอเข็ม อ่านตามครูจิ๊บอีกรอบนะคะ เข็ม อ่านว่า ขอเอะมอเข็ม คำสุดท้ายนะคะ เค็ม อ่านว่า คอเอะมอเค็ม อ่านตามครูจิ๊บอีกรอบนะคะ เค็ม คอเอะมอเค็ม เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ก็ได้รู้จักคำในมาตราตัวสะกดแม่กมกันไปแล้วนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมไปฝึกอ่านฝึกเขียน ฝึกสะกดคำที่ครูจิ๊บสอนไปวันนี้นะคะ ทบทวนกันบ่อยๆ จะได้อ่านเก่งๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ